ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหาร และโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอครับประเด็นที่จะเรียนถามคุณหมอในวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาด เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมุสลิมในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องอาบน้ำละหมาดวันละ5ครั้ง เหมือนกับที่เรา ละหมาดวันละ5ครั้งค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าใครยังมีน้ำละหมาดอยู่เนี่ยก็ยังรักษาได้ แต่นี้ก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เช้ามืดเลยในช่วงซุโบฮ์ครั้งแรกนะคะ มันส่งผลดีอย่างไรต่อสุขภาพในทางการแพทย์มองยังไงอะคะ
ค่ะคือการอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็เป็นการทำความสะอาดร่างกายของเรานะคะซึ่งอันนี้เป็นคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกว่าเป็นคำสั่งอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเลยว่าเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนเนี่ยจะต้องปฏิบัติก่อนที่เขาจะเข้าเฝ้าพระองค์
ค่ะ
เป็นการทำให้ร่างกายของเขาสะอาดในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจะระบุเลยว่าให้เราล้างตรงส่วนไหนบ้างนั่นก็คือตั้งแต่ล้างมือล้างหน้าล้างปากล้างหน้านะคะอันนี้เป็นคร่าวๆนะคะแล้วก็มาถึงการล้างเท้าจนถึงตะตุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้5ก็ทุกส่วน
ก็ ใช่ค่ะแล้วก็มีใน หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านจะลงรายละเอียดเลยว่าเราจะต้องอาบน้ำละหมาดอย่างไรเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสะอาดนะคะนั่นก็คือการล้างมือทั้งสองข้างแล้วก็บ้วนปากนะคะบ้วนปากแล้วก็มาล้างจมูกโดยการสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็ล้างหน้าให้ทั่วขอบเขตของใบหน้า
ค่ะ
ซึ่งทำอย่างละ3ครั้งแล้วก็เอามือวักน้ำลูบศีรษะของเราเนี่ยไปจนจดด้านหลังแล้วก็
ค่ะ
กลับมาทางด้านหน้าแล้วก็เช็ดใบหูทั้งสองข้างทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะแล้วก็รวมทั้งล้างเท้าจนกระทั่งถึงตาตุ่มซึ่งการกระทำทั้งหมดเหล่านี้ก็กระทำอย่างละ3ครั้งแล้วก็ละทำด้านขวาก่อนด้านซ้ายซึ่งถ้าเราทำความสะอาดจนทั่วแล้วเนี่ยเราก็มาอ่านดุอานะคะก่อนที่เราจะเข้าทำละหมาดเนี่ยโดยอ่านเป็นภาษาอาหรับว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุอัลลอฮุมะจะอันนีมินัตตะวาบีน
ค่ะ ค่ะ
วะจะอัลนีมินัลมุตะตอฮิรีน
ค่ะ
ซึ่งในดุอาต้นนี้ก็คือการกล่าวปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ค่ะ
และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบ่าวของพระองค์และเป็นศาสนาทูตของพระองค์ข้าพระองค์ขอ สำนึกผิดและขอให้อยู่ให้เป็นผู้ดำรงอยู่ในความสะอาด
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราได้ขอดุอาอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยนะคะในวันกิยามะฮ์ซึ่งเป็นวันตัดสินซึ่งเราเนี่ยจะรู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นชาวสวรรค์หรือเราต้องลงนรกเนี่ย อัลเลาะห์ เราจะได้รับการตอบแทนให้เป็นชาวสวรรค์ซึ่งประตูสวรรค์เนี่ยจะมี8ประตูนะคะจะเปิดให้เราเข้าเราจะเลือกเข้าประตูไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้เลยนะคะ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะไปละหมาดเข้าเฝ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความสะอาดในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นความสะอาดที่เรา ทำอยู่เนี่ยนะคะเป็นแนวทางที่เรียกว่าไม่ได้เป็นแนวทางที่สวนทางกับธรรมชาติที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสไว้เมื่อ 1,430 ปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะคุณหมอครับประเด็นตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าจุดต่างๆที่กำหนดไว้ให้มุสลิมอาบน้ำละหมาดยกตัวอย่างเช่นมือเนี่ยเป็นส่วนที่เราใช้มากที่สุดมันจะต้องจับนู่นจับนี่นะคะเพราะว่าพอจับนู่นพอเรามาล้างมือก่อนแล้วก็มาล้างที่ส่วนสำคัญเพราะเราต้องสุญูดลงไปก็คือปากและหน้าแล้วก็จมูกหน้าผากของเราทุกส่วนเนี่ยถูกสั่งว่าต้องทำความสะอาดในเบื้องต้นในพื้นฐานแล้วก็รวมทั้งเท้าของเราด้วยเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เชื้อโรคเนี่ยเราจะจับในส่วนต่างๆได้มากที่สุดรอบตัวเราหรือเปล่าคะถึงได้กำหนดตามเหมือนกับว่ารู้เสมือนว่ามนุษย์ใช้ส่วนใดมากที่สุดของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในชีวิตประจำวันนะคะ
คืออวัยวะต่างๆที่ถูกล้างโดยการอาบน้ำละหมาดเนี่ยเป็นอวัยวะที่ว่าเราใช้บ่อยเพราะฉะนั้นตรงส่วนเหล่านี้ก็จะสัมผัสกับเชื้อโรคนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นเชื้อโรคที่เกาะอยู่กับร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นมือเนี่ยที่เราใช้จับอะไรอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะหลุดร่วงไปนอกจากเชื้อโรคจะหลุดร่วงไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ความผิดของเราเนี่ยก็จะหลุดร่วงลงไปด้วยจะเปรียบเสมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านทรงตรัสไว้ว่าความผิดของเรานะคะจะหลุดร่วงลงไปเหมือนกับใบไม้แก่ที่ร่วงลงไปจากต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากความสะอาดความเชื้อโรคต่างๆถูกปลดไปแล้วนะคะ ความผิดของเราก็ถูกลดโทษลงไปด้วยจนกระทั่งหมดไป
ตรงนั้นด้วยนะคะนั่นหมายความว่าทุก ทุกทุกของทุกทุกการกระทำค่ะเกี่ยวกับเรื่องข้อปฏิบัติที่มุสลิมทำในเรื่องของการละหมาดหรืออาบน้ำละหมาดเนี่ยมันเป็นแบบฉบับที่เราต้องปฏิบัติตรงนี้นอกจากในอัลกุรอานแล้วก็ตามซุนนะห์ของท่านนบีด้วยเนี่ยค่ะจะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ยังเป็นการสารภาพผิดของเราด้วยทำให้เรานั้นได้รับการไถ่โทษแล้วก็ยังอยู่ในเป็นผู้ดำรงตนอยู่ในความสะอาด ค่ะ
มันส่งผลลึกไปถึงจิตใจด้วยไหมคะนั่นหมายความว่าคนที่ปฏิบัติแบบนี้เนี่ยสุขภาพหรือว่าปฏิบัติตามหลักที่คุณหมอบอกทั้งหมดที่อิสลามกำหนดเนี่ยสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเขาเนี่ยจะดีไปพร้อมๆกันหรือเปล่าคะ
แน่นอนเลยนะคะว่าสุขภาพกายของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นเพราะเขานั้นเป็นคนที่มีความสะอาดเพราะฉะนั้นเชื้อโรคจะไม่มาแล้วนะคะเชื้อโรคนี้ถูกกำจัดหมดไปและสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือ เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ความหวังอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือว่าเขามีความหวังว่าเขาจะได้พบกับพระองค์ ซึ่งหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาได้ไปอยู่ในหลุมฝังศพหลังจากนั้นก็จะมีการไต่สวนบุญบาปและเขาแน่ใจเลยว่าหลังจากที่เขาอาบน้ำละหมาดแล้วเขาได้เข้าใกล้ชิดขอดุอาอย่างที่อ่านไปเนี่ยนะคะประตูสวรรค์จะเปิดรับเขาเพราะฉะนั้นเขามีความหวังว่าเขาจะได้พบกับพระองค์นั่นคือความหวังอันสูงสุดค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาก็สามารถจะปฏิบัติตัวทั้งโลกปัจจุบันแล้วก็โลกอนาคตก็คือวันกิยามะฮ์ได้ดีทั้งสองด้านพร้อมๆกันอย่างที่
ใช่ ค่ะ
ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำตรงนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะสัปดาห์หน้ายังมีคำถามที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจแล้วยังส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรกับคุณหมออีกนะคะ สำหรับวันนี้ช่วงกินดีมีคุณค่าต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเข้าไปสู่ช่วงของครัวฮาลาลค่ะ